นี้ค่ะ for fun ชอช้างหนึ่งค่ะ for fun ชอช้างหนึ่งค่ะเพื่อน for fun ชอช้างหนึ่ง face shield รุ่นนี้คละสีไปให้ถ้าเพื่อนจะรับขออนุญาต20 บาทค่ะ ฮัลโหล อ๋อเสียงรอสายอยู่ ฮัลโหล ใช้โดนบูลลี่เหรอคะ ใช่ค่ะเพื่อนค่ะค่อนข้างสนิทค่ะขึ้นผู้สนับสนุนขึ้นแฟนตัวยงค่ะไลค์บ่อยแชร์บ่อยค่ะดูทุกวันเลยค่ะเป็นรูปแบบ เป็นรูปเป็นเฟซชื่ออะไรไม่รู้ค่ะไม่อ่านชื่อยากพยายามเขียนให้ยากไม่รู้เปลี่ยนหมอไหนแต่ว่าขึ้นผู้แชร์ค่ะใช่ค่ะรูปโปรไฟล์เป็นผัวกับเมียแบบรูปแต่งงานนะคะ รูปแต่งงานเราขี่คอกันนะคะใช่ค่ะ โอ้ใช่เลยเหมือนเช่าร้านเช่าสูตรร้านน่ะ ร้านถ่ายรูปอะถ่ายรูป 2.5 นิ้วสมัครงานน่ะ ใช่ชื่อใช่ค่ะโปรไฟล์อย่างนั้นเลย ใช่ค่ะเขาซื้อ face shield หนูค่ะหนูขายอุ๊ยไม่กล้ามองเขาซื้อ face shield หนูค่ะหนูขาย3 บาทเขาเอาอันเดียวค่ะแม้5ชิ้น5 บาทเขาเอา2อันเขาเสร็จเท่ากับ2มาค่ะใส่เท่ากับ2ค่ะแล้วก็ face shield 3 บาทเอาอันเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้เนี้ยแหละค่ะฟองนุ่มฟองหมอยนี่แหละค่ะ ใช่ค่ะกี่คอผัวค่ะใช่เลยค่ะ ค่ะเขา F mask ค่ะ F mask เท่ากับ2แล้ว face shield อันละ3 บาทเขา F อันเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ของชั้นสูงค่ะมึงไม่ควรคู่ค่ะกูบอกเลยเสร็จไหมกระทายก เสพจริตอย่างนี้มั้งเถอะ หน้าตามึงเสพแต่อีดอกงานฝังลูกนิมิตปิดทอง อีดอกหน้าตามึงอยู่ในงานจับบัตรโทเวอีดอก อยากไปจับบัตรก็ผิดงาน งงไปหมดหอหีปอปลาสี่ค่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ ทำไมเหมือนกูสักฝุ่นน้องกูไม่จะกลัวเลยนะ สักฝุ่นไหม เว้นปากดีหลายทีแล้ว มึงยังไง ไม่เรียกพ่อมึงต่อยกับพ่อกูเลยปะ ใส่แมว5 ลิตร รหัสแมว6ราคา110 บาท และอีพวกทาสแมวทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่มีปัญญาซื้อทรายอีดอกก็ไม่ต้องเลี้ยงให้แมวมึงหาที่ขี้เอาเอง ตอแหลบอกว่า มูมู รัศมีแข แพรพนลาย อีดอกชื่อแมวแต่ละตัวตอแหลทั้งนั้น เดี๋ยวมานี่มาลูกมาหาแม่มาเดี๋ยวแม่จะดูแลเองตอแหลอีดอกกูยังต้องมาขายทรายแมวให้มึงอยู่เลยเฮ้ยกระทะมึงได้ไปอีตัก เบอร์หนึ่งมึงเอากระทะมาเลยทรายแมวขายคู่กระทะยังไงก็ขายดี ได้ไม่มีปัญหาหรอก ฮ่องเต้เสด็จแล้ว ไคลี่ก็ทำไม่ได้งงดิงงอะดิงงอะดิให้เล่นให้อีกทีเอา ไคลี่เสด็จแล้ว เหนื่อยมากเลยอะมึงขายไปกี่รายการแล้ววะ ทำไมเหนื่อยขนาดเนี้ย ฮะ ไม่ไลฟ์นี้ดิถึง10รายการยังอะ ไม่ถึงอะเหนื่อยมากเลยอะหมดไป 2,000 แคลแล้วอะ เพื่อนเพื่อนอีเหี้ยลักกี้อีสัตว์สัตว์นรก อีเวนิส้นตีน อีลักกี้ ตัดมันออกจากกรุ๊ปไลน์ อีลักกี้ มึงไปซะ อีลักกี้มึงไปซะ ถ้ามึงจะเอฟไซแมว5 ถุงขนาดนั้นมึงไปซะ ห้องเต้คืออะไร ห้องเต้คืออะไรหรอคะ ถาปนี อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงเอฟกระทะ กอไก่ทอทหารผอพึ่งหนึ่ง กระทะผงเพชรเชฟล่อนพ่อโคเรียคิง150 บาทค่ะ